สวัสดีจ้า นั่งงงในดงเห็ด <laughs> ไม่รู้จะเก็บตัวไหนก่อนค่ะ ดูค่ะเห็ด และนี่ นี่เห็ดค่ะ ข้างหลัง นั่นค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บตัวไหนก่อน เก็บฝั่งไหนก่อน เก็บข้างหน้าข้างหลัง ข้างๆ โอ้ย ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดู โอ้ย เต็มไปหมดเลยจ้าก่อนเก็บตัวไหนก่อน โอ้ย สวยงามจังเลยจ้า ดู เห็ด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  ว้าว ว้าวสะออนเห็ด ขามีแต่ขาขาใหญ่ๆโอ้โหดอกใหญ่มากเลยจ้าออนเห็ดนี่ ทรัคคันทาเรลค่ะ อันตัวนี้ ผัดกะเพราอร่อยค่ะ ตัวนี้เห็ดมันปูของเราจ้า นางเอกของเราวันนี้ เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆเลยจ้า ดูค่ะ อืม